ทั้งซีซั่น1และซีซั่นที่2
ครับผม
ใช่ค่ะ
รวมๆกันอยู่
รวมๆกันอยู่ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ผลงานเพลง ในค่ายก็มีเยอะ
มีเยอะมากค่ะ
แล้วก็บวกกับ ศิลปินในค่าย
ถูกต้องค่ะ
และตอนนี้รายการเพลงเอกเป็นไงครับ
ก็ตอนนี้จะอยู่ที่เพลงเอกเสียงนี้ที่คิดถึงนะคะก็จะนำศิลปินที่ทุกท่านคิดถึงเนี่ยแหละค่ะมาร้องเพลงที่ท่านคิดถึงเช่นเดียวกันให้ได้ฟังในรายการค่ะทุกวันอังคารถูกต้อง
ครับผม ก็เป็นเพลงแบบสุนทราภรณ์
เป็นเพลงที่ทุกท่านคิดถึงรวมถึงเพลงสตริงเก่าๆยุค 80 90 70 มีหมดเลยมีหมดเลยใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย รวมอยู่ในรายการเพลงเอก
ถูกต้องค่ะ
ทุกที่นะครับเราต้องสองคนต้องไปกันทุกที่
ถูกต้องค่ะ
วันนี้มาที่จังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
เดี๋ยวจังหวัดต่อไป มันจะต้องไปแอวเหนือมั่งอีสานมั่งไปใต้มั่ง
อ่า
พื้นเพเราเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนเจียงใหม่เจ้า
เป็นคนเชียงใหม่ อ่ะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ด้วย พูดเชิญชวนพี่น้องทางภาคเหนือที่เรากำลังจะเดินทางกันไปต่อจากนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
เป็นภาษาเหนือ
สวัสดีเจ้า
เขาใช้เวลาคุยกันนานไหมคนเหนือเนี่ย มันเปลืองเวลามาก
น้อง
อ๋อ
เอิงเอยนะเจ้า
โอ้โหนี่ขนาดบอกชื่อปาไป5 นาทีแล้ว
ขอ เชิญเราเจอกันอีกทีตอน 4 ทุ่มครึ่งเลยดีกว่าค่ะหนูว่า
ทำ ไมมันยานจังเลยล่ะ
คนเหนือเขาอ่อนหวาน
คนเหนือพูดช้าพูดธรรมดาก็ได้พูดธรรมดา
เขาพูดช้า
เอาพูดธรรมดาแต่เป็นภาษาเหนือได้ไหม
เชิญชวนพี่น้องชาวเหนือนะเจ้าถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจอยากจะตยไปเชียร์ลูกหลานของท่าน
จ้า
จังหวัดต่อไปพิษณุโลกเจ้าภาคเหนือ
ภาคเหนือเหมือนกัน
รับรองว่าได้เจอกันแน่นอนเสาร์หน้านี้เองเจ้า
ต่อจากพิษณุโลกเราก็จะไปกันต่อที่ขอนแก่น
ไปขอนแก่นซึ่งเป็นภาคอีสานพี่ชายหนูนี่แหละค่ะเขาเชี่ยวชาญภาษานี้
ผมใช่ไหม
เชิญค่ะขอเชิญชวนทุกคนไปภาคอีสานค่ะ
พี่น้องสุขสุขคนเด้อ ที่ส่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ วันที่26 มีนาเด้อไปเบิ้งกันเด้อ มันลำบากนะผมดูแล้ว
ไปเบิ้ง
มันผมไม่ใช่คนอีสานนะ
น่ารักแต่พี่พูดได้นะพี่พูดเหมือนนะ
พูดเหมือนไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนจะไม่ใช่คนอีสานนะดิ
เหมือนจะไม่ใช่คนอีสานถูกต้อง
ฝากผลงานนะครับน้องเอ๋ยแต่น้องเอ๋ยยังอยู่กับเรานะแต่ให้ฝากผลงาน ให้เพื่อนๆในเพลงเอกหน่อย
ได้ค่ะก็สำหรับรายการเพลงเอกนะคะยังเพลงเอกเสียงนี้ที่คิดถึงนะคะทุกวันอังคาร 2 ทุ่ม 5 นาทีค่ะแล้วก็ตอนนี้จะมีผลงานของศิลปินในค่ายเพลงเอกของเรานี่แหละนะคะฝากไปกดไลค์แฟนเพจนะคะทั้งเพลงเอกแล้วก็เพลงเอกแฟนเทเชีย search ได้เลยนะคะทั้ง Facebook และ Instagram รวมถึง YouTube
ครับผม
YouTube ศิลปินเพลงเอกนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ต่อได้เลยจ้ะ
ผลงานเราเยอะมากนะคะ
ครับผม
เพลงที่เพิ่งออกไปล่าสุดเลยนะคะของเพื่อนเอิงเอยเอง
ครับ
นุเพลงเอกค่ะกับเพลงกล่องรักตอนนี้ MV ออกแล้วนะคะไปติดตามชมกันได้แล้วก็รวมถึงเพลงประกอบซิทคอมเรื่องเจ๊ไฝยอดนักสืบนะคะ
ครับผม ผมเล่นด้วยเจ๊ฝ่ายยอดนักสืบ
เล่นเป็นไฝใช่ไหมคะ
เป็นไฝมันจะไปแปะหน้าพี่ซีเขาสิ
<laughs> เล่นเล่นที่นายเล่นอยู่เจ๊ไฝยอดนักสืบกับเพลงอย่าสบตาจากน้องหลุยเพลงเอกค่ะ
ผมเล่นด้วยเล่นด้วย ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผม
แล้วก็อีก2 Original Soundtrack จากเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนง
ครับผม โอ้โหเรื่องนี้เรตติ้งกำลังมาพุ่งกระฉูดมาก
ใช่ค่ะกับเพลงหนึ่งราตรีจากน้องอายเพลงเอกแล้วก็รอยยิ้มเธอในยามเช้าจากโบ๊ทเพลงเอกค่ะ
โอ้โห ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไป
ใช่เพราะละครเขาใกล้จะจบแล้ววันที่ 13 นี้เอง
ละคร ถูกต้องครับผมแล้วก็ยังมีละครต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะช่อง
ใช่ค่ะ
Workpoint
ถูกต้องค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับผมฝากไว้ด้วย
ใช่ค่ะมีครูเพ็ญศรีออกต่อจากนี่เลย
ครูเป็นสีเลดี้ปอบ
ถูกต้องค่ะออกอากาศต่อจากนางนาคสะใภ้พระโขนงเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เลดี้ปอบของเราวันที่ 14 มีนาคมนี้นะคะต้องได้ไป cast ด้วยนะพี่
ได้เล่นไหม
เล่นเป็นปอบ
เล่นเป็นปอบ
ใช่
ไหนลองทำท่า
แล้วปรากฏว่าเขาได้ปอบไปละสุดท้ายเขาเลยให้เอิงไปเล่นเป็นโอ่งแทนที่ปอบลงอ่ะ
อ๋อ ต้องมีคนลง
ใช่ ค่ะ
ใครเป็นคน cast
พอเถอะเราว่า
อยากจะเห็นหน้าไอ้คน cast จังเลย
<laughs>
พูดไปเรื่อย คนเลยไปเล่นเป็นองค์
ไปไหน ไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ว่าน้องเอ๋ยยังอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนก่อนเพราะน้องเอ๋ยต้องเป็นพิธีกรคู่กับผมต่อไปเสียงมือกับน้องเอ๋ยหน่อยครับกับโชว์พิเศษครับผมชัยโยปันปานนะจ๊ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะครับผมวันนี้ครับอย่างที่เราบอกกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ